สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์ทรายก็มาสอนเทคนิคในการใช้ผลิตภัณฑ์ ยู จี นะคะ เกี่ยวกับ product ของเราว่าใช้อย่างไรให้ได้เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้หลังจากที่เรานะคะได้ได้สอนเทคนิคในการใช้และตอนนี้ก็เราก็มาลงมือปฏิบัตินะคะ ในการเทคนิคในการฟอกนะคะ เป็นไงคะ ฟอกง่ายขึ้นไหม เข้าใจง่ายขึ้นไหมคะ อ่า ดูนะคะ อ่า ขอเสียงหน่อยเร็ว นะคะ วันนี้ก็เราก็จะมาแบบว่าสอนแบบว่าเคร่งเคร่งครัดนะคะ เราจะไม่เครียดนะคะ เราจะมาแบบรีแลกซ์ในการแบบสอนนะคะ ว่าในการฟอกอย่างไรนะคะ ฟอกครั้งเดียวให้ได้ระดับแปด ในการแบ่งผมยังไงใช้ product อะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่อยู่ร้านไหนเอ่ย บอกเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้มาใช้บริการที่ร้านได้ค่ะ
เทนไดมอนด์บิวตี้ซาลอน
อ่า อยู่ระหว่างไหนเอ่ย
อ่าหน้าวัดบุญสัมพันธ์
อ่า วัดหน้าบุญสัมพันธ์นะคะ สามารถคนที่อยู่แถวนี้หรือบริเวณนี้สามารถมามาใช้บริการที่ร้านได้นะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะ อยู่ร้านไหนเอ่ย
บิวตี้ซาลอนซอยเจ็ดจอมเทียน
อ่า
กลางซอยเลยนะ
กลางซอยนะคะ อ่า หนูร้านอะไรเอ่ย ฝากร้านไว้ค่ะ
อะไรคะร้านอะไรอ่ะ
ร้านเสริมสวยหนูอะค่ะ
อ๋อ ร้านเลมอนแฮร์ดู
อ่า อยู่แถวไหนนะคะบอกเพื่อนๆได้เลย
ค่ะ อยู่ซอยเขาตะโลค่ะ
อ่า ซอยเขาตะโรนะคะ อ่า ร้านหนูละคะลูก
หนูอยู่ห้าหนึ่งสามแฮร์สตูดิโอค่ะ
อ่าห้าหนึ่งสาม Hair Studio นะคะ
พัทยาใต้ค่ะ
พัทยาใต้นะคะ อ่า หนูนัทค่ะ อยู่ตรงไหนคะลูก
อ่าศรีรสะค่ะ เทพประสิทธิ์ซอยสิบเจ็ด
อ่า ค่ะ ทีมงานเราค่ะ อยู่ที่ไหนเอ่ย
จอมเทียนซอยเจ็ด
อ่า จอมเทียนซอยเจ็ดค่ะ อันนี้
เป็นพนักงานประจำอยู่ที่จอมเทียนบิวตี้ค่ะ
ละ
แล้วก็บิวตี้สตรีทนะคะ
อ่า ค่ะ Beauty Street นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ ยู จี นะคะ สามารถมาซื้อที่สาขานี้จอมเทียน Beauty Beauty Street นะคะ ซอยเขาตะโรนะคะอ่าตอนนี้อาจารย์สายก็มาสอนเทคนิคอ่าแอบให้แอบดูนิดนึงนะคะ สอนแบบว่าส่วนตัวนะคะอ่าเห็นไหมคะอ่าเทคนิคในการฟอกนะคะ ให้ดึงตึง ดึงผมตึงอ่าดึงตึงนะคะอ่าชิดโคนนะคะอ่าใช้ใช้แปรงนะคะชิดโคนอ่านะคะ เห็นไหมอ่าเทคนิคแบ่งปันนะคะอ่าสามารถใครที่ดูไลฟ์อาจารย์ทรายอยู่สามารถแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะคะ เทคนิคในการใช้นะคะผงฟอกตัวใหม่ของ ยู จี นะคะ ของเราจะมีทั้งหมดห้า ห้าร้อย มิลลิลิตร กับ สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ สามารถมาหาซื้อได้ที่ร้านจอมเทียนบิวตี้แล้วก็
บิวตี้สตรีท
อ่าอ่าบิวตี้สตรีทนะคะ อยู่ซอยเขา
เขาตะโล
โลนะคะอ่าฝากร้านไว้ด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์ทรายก็มา train แบบว่าสอนในการฟอกนะคะ ในการทำสีของเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะอาจารย์ทรายก็จะมาไลฟ์ให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็อ่ะให้ดูนิดนึงแล้วกันอ่ามาสอนในการอ่าเห็นไหมคะ เทคนิคในการฟอกของสไตล์อาจารย์ทรายนะคะ ว่าฟอกอย่างไรให้ได้เหลืองเลยนะคะ ภายในรอบเดียวเทคนิคการแบ่งผมต่างๆนะคะ อาจารย์ทรายก็มาแบ่งปันให้แล้วนะ นะคะ เทคนิคในการฟอกผม เทคนิคในการทำสี การใช้ผลิตภัณฑ์ product ของ ยู จี ใช้อย่างไรให้ได้เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจารย์ทรายก็มาไขความลับให้ร้านนี้แล้วนะคะ อ่า นะคะ ตอนนี้เราก็ไลฟ์กันเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ทรายจะมาไลฟ์ตอน ที่เสร็จแล้วนะคะ อีกทีหนึ่งค่ะ บ๊ายบาย อ่า บ๊ายบายก่อนแล้ว บ๊ายบายนะคะ อ่า เดี๋ยวลงมือปฏิบัติก่อนค่ะ